สวัสดีสวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับช่อง Gamemai official ครับผม วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Epic เนาะเป็น FC bayern munich ครับผมอ่าก็วันนี้เรามีงบกันอยู่ที่ สองพันแปดสิบ บาทครับผม แปดสิบ ทอง แปดสิบ บาท <laughs> โอเค มาลุ้นกันเนาะว่าผมจะสามารถเปิดได้ลุมเบนิเก้หรือเปล่า โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้น สองพัน นี้ถ้าเปิดไม่ได้นี่ถือว่าเจ๊งเลยนะ <laughs> โอเคผมหน้าตาของ Epic Pack นี้ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะอ่า ส่วนมากก็จะเป็นตัวของทีม Bayern Munich อ่า โอเค ไปเดี๋ยวผมจะเปิดก่อนเนาะมันมีงบอยู่ สองพัน ขาดอีกสิบ บาทเนาะไม่งั้นเปิดเอ้ยไม่ใช่สิบ บาทดิขาดอีกยี่สิบ บาท งั้นผมจะเปิด หนึ่งร้อยสองครั้งก่อนเนาะ ไป เดี๋ยวผมจะลองหนึ่งร้อยก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมชอบเลขหกครับผมหกไป ไป ไฟเหลืองไหมไฟเหลืองไหม โอ้โหเกลือครับผม <laughs> เฮ้ยเกลือกระปุกที่หนึ่ง เดี๋ยวเราต้องเอา หนึ่งร้อยเพชรหลอกก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยเปิดเก้าร้อยทองกันเอ้ยเรียกเพชรเฉยเลยเรียกทองเลยอ่า ไปหนึ่งร้อยทองแรกครับผม มา หนึ่งร้อยทองอันที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แถม เจ็ดไป สีเหลืองสีเหลืองข้างใน สีเหลืองไหม โอ้โหเกลืออีกแล้ว <laughs> ไอ ดี ไอ ดี นี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเนาะวันนี้อย่านะ การ์ด standard ด้วย มาครับผม เก้าร้อยทอง โอ้โหเปิดให้มันเสียเล่นหรือเปล่าวะกูเนี่ยร้อยเดียวเนี่ย เก้าร้อยทองมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แถมเลยเจ็ด แปด เก้ามา จะเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับผมนะโม มาเฮ้ยมีไฟแล้ว แต่ข้างในไม่เหลือง ข้างในไม่เหลือง โอ้โหโหสงสัยจะหมดตูดว่ะวันนี้ อือหือ โอ้โหใครมาเนี่ย โอ้โหโหโห ยังดีครับผมยังดี <laughs> ปลอบใจตัวเอง เป้าหมายเราคือ ลูเมนิเก้ครับผม standard หมดเลยเนี่ย ไม่กล้ากดเลยว่ะ อีกครั้งเดียวเอง มา ใจจะเป็นใหญ่จะต้องนิ่งครับผม สอง สาม สี่ ห้า หก ออกก่อน <laughs> เข้าวันอื่น อืม อืม เคลียร์เคลียร์ สูตรผมมั่วๆตัวๆนะครับผมอย่าเลียนแบบนะ ไม่การันตีไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าออกเถอะ คลิปนี้จะได้สมบูรณ์แบบ หก เจ็ดไป ออกเถอะออกเถอะออกเถอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ ข้างในเหลืองข้างในเหลืองโอ้ไม่เหลืองว่ะ โอ้ โอ้ เฮ้ยเหลือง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  ยังไง เฮ้ยใครวะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ ใครวะ ใครอะ โอ้โหโหพิซาโร่ ยังดีเว้ยโอ้โห จะไปต่อหรือพอแค่นี้วะสำหรับ แพทนี้เนาะ แต่จะพอปะวะ ภารกิจไม่สำเร็จครับผมแต่ก็ยังถือว่าดีเนาะได้ พิซาโร่มาครับผมแล้วพรุ่งนี้ก็มีแพทใหม่ครับด้วยวันจันทร์ไอ้วันพฤหัส ทองก็ งบทองมีแค่นี้ซะด้วย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าไม่สำเร็จเนาะแต่ก็ยังมีติดไม้ติดมือมาเนาะก็คือพิซาโร่ครับผม ยังได้ศูนย์หน้ามา อืม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกด subscribe ครับผมกำลังใจให้ช่องเล็กด้วยเนาะ ก็มุ่งสู่ หนึ่งพัน sub ครับผมใกล้แล้วเนาะก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ ได้ยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยอวดกันสักหน่อยครับผมขิงกันสักหน่อยในข้างล่างใต้คอมเมนต์เนาะ โอเคผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย